เหตุฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่านเสีย มีการล่วงประเวณี การโสโครก ราคะตัณหา ความปรารถนาชั่ว และความโลภ ซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพ พี่น้องสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้รับพระคุณหรือพระพรของพระเจ้าอย่างเต็มที่ บาปนั้นสิ่งหนึ่งก็คือการถือรูปเคารพนะคะรูปเคารพไม่ได้หมายถึงเพียงแค่สิ่งที่จับต้องได้อย่างเดียวนะคะแต่ยังหมายถึงเนื้อหนังที่เราใช้บนโลกนี้ด้วย พี่น้องอย่าลืมว่าเราเมื่อเรามีพระเยซูเราต้อนรับพระเยซูนั้น เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกอีกต่อไป แต่เรามีร่างกายสำหรับใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ในแผ่นดินโลกนี้เท่านั้น แต่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นวิญญาณนะเป็นวิญญาณเดียวกับพระเจ้า ซึ่งวิญญาณนี้ควบคุมร่างกายของเราได้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลบอกเราว่าจงประหารนะประหารหมายถึงการตัดออกนะตัดทิ้งเสียนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ หล่อเลี้ยงความชั่วร้ายนะเราอย่าให้อาหารเนื้อหนัง เพราะเราให้อาหารเนื้อหนังมากเมื่อไหร่นะคะจิตวิญญาณของเราก็จะอ่อนแอลงนะเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่า ร่างกายเนื้อหนังของเรานะคะ เนื้อหนังของเราเป็นศัตรูกับพระวิญญาณ เนื้อหนังก็หมายถึงแบบ ความชั่วต่างๆ ความปรารถนาชั่ว ความโลภนะคะการล่วงประเวณี การโสโครกการคิดร้ายอะไรเงี้ยทุกอย่างนะคะแล้วเมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของเรา สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไปอุดตันท่อพระพรนะคะพระพรของพระเจ้าเนี่ยรอเราพร้อมแล้ว แต่มันมาถึงเราไม่ได้ เพราะเนื่องจากเรามีขยะเหล่านี้ขัดขวางนะขัดขวางท่อพระพรของเรานะ บางครั้งเราคิดว่าทำไมเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเราเสียทีนะพระเจ้าไม่ได้ยินเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ พี่น้องลองคิดดูว่าเรายังให้อาหารอะไรกับเนื้อหนังนะที่ทำให้ท่อพระพรฝ่ายวิญญาณของเรานั้นมันถูกขัดขวางทำให้พระพรนั้นมาไม่ถึงเรานะพี่น้องลองคิดดูว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านะอะไรที่เรายังทำตามเนื้อหนังนะเราใช้เวลากับทางโลกมากกว่าในการที่จะใช้เวลากับพระเจ้าไหมนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำแล้วมันเป็นการป้อนอาหารให้กับเนื้อหนังให้กับฝ่ายตรงข้ามนะ แต่พระเจ้ากำลังบอกเราว่านะคะเราสามารถประหารสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีหรือความคิดอะไรของเราก็ตามนะคะ เราสามารถกำจัดมันออกไปได้ เพราะเรามีฤทธิ์อำนาจตรงนั้น พระเจ้าได้ให้สิทธิอำนาจกับเรานะแล้วพระวิญญาณก็คือช่วยเราให้สามารถที่จะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีของเราได้นะคะเริ่มจากการตัดเสบียงในระบบความคิดของเราก่อนนะเลือกคิดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดีนะป้อนอาหารที่ดีเข้าไปในความคิดของเรานะคะเราป้อนอาหาร ที่ดีเข้าไปในความคิดของเราได้ยังไงนะคะในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4ข้อ8นะคะบอกว่าดูกันพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้จงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณ ถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศควรแก่การสรรเสริญก็จงใคร่ครวญดูนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเอาความคิดที่แย่ๆออกไปให้หมดแล้วใส่ความคิดที่ดีใส่ความรักของพระคริสต์เข้ามาใส่พระวจนะของพระเจ้าเข้ามานะคะแล้วชีวิตของเราเปลี่ยนแล้ว สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะมันเป็นน้ำที่จะไปล้างท่อพระพรของเราให้สะอาดนะมันเป็นสิ่งที่เป็นพี่น้องเคยเห็นอ่างล้างจานไหมคะเวลาที่ เราใช้นานๆไปมันจะมีไขมันที่ไปอุดตันตามท่อทำให้น้ำเนี่ยไหลลงท่อไปที่บ่อทิ้งน้ำไม่ได้แล้วน้ำมันก็จะทะลักขึ้นมานะเช่นเดียวกันนะว่าเมื่อท่อพระพรของเราอุดตันนะพระพรดีๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทะลุเข้ามาได้นะมันก็จะย้อนกลับไปหาพระเจ้านะคะส่วนเราก็คือเราไม่ได้รับพระพรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้น้ำดีนะคะหรือเขาเรียกว่าอะไรอะใช้โซดาไฟล้างออกมานะคะก็คือข้าพเจ้าเปรียบเทียบโซดาไฟเหมือนกับพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกับพระคำของพระองค์นะที่พระคำของพระองค์นั้นมีฤทธิ์ในการชำระล้างความคิดของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะการอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราต้องใคร่ครวญตามแล้วพระวจนะพระเจ้าจะบอกเราสะท้อนให้เราเห็นว่ามันมีอะไรที่เรายังสะสมความบาปไว้ในชีวิตของเรานะคะแล้วพระวจนะเหล่านั้นจะช่วยให้เรากลับใจแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นความคิดที่ดีแล้วก็ทำสิ่งที่ดีออกมาได้นะคะตามสิ่งที่เราได้ยินนะคะเพราะฉะนั้นให้เราใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้าใส่ใจในการที่จะใคร่ครวญชีวิตของเราทุกวันนะคะว่ามันยังมีอะไรที่ตรงกันข้ามกับการงานของพระเจ้านะคะ เราละทิ้งสิ่งเหล่านั้นเสียนะเพื่อที่ไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นพระพรที่มาจากพระเจ้าท่อพระพรของเราก็จะสะอาดแล้วพระพรก็ทะลุทะลวงเข้ามาอย่างยั้งไม่อยู่เลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ